บ้านนี้ส่วนข่อยซ้อมมวยไหม
เอ้าเป็นพระเป็นสงฆ์ซ้อมมวยจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
เอาสากลเด้อมันจังรวยแล้วไอ้สั้น
โอ เพิ่นเห็นสมรักคำสิงเพิ่นรวยก็อยากรวยนำเพิ่นโอ้ยเนาะ
ใส่กันไปใส่กันมาตีบ่ถือข่อยไว้
โอ้ยแห้งผู้เฒ่าสมัยสินำคุบเล็กน้อยได้เนาะ
ออกมวยไทยเล่นเต้นไว้
ฟันตอก
เตะไว้มาข่อยหมอปั๊บลงเหลี่ยมแผกตั้งแรงเลย
เฮ้ยไม่ยังอ่ะ
หลวงตาว่าใส่ส่งไหน
พาเนียนเพิ่นบ่ใส่ดอกจะมาหาเว้า
วานเพิ่นใส่ไว้
โอ้ยเด็กเอ๋ยเด็กน้อย
มาได้ซ้อมกันอีกไปเล่นตอนเพิ่นข่อยแล้วสวงให้เพิ่นเตะใส่นี่นะปึ๊บหลอดไว้ล่ะ
เตะถึงทวงตัวนะ เท่านั้นเราก็ดีใจดอก
ดีใจอยู่แล้วเล่าแต่ข่อยที่ผู้เสียใจ
เสียใจยัง
นอนจุกอยู่หุ่นไว้
เว้ยจุกก็อดทนหน่อยแน่ละเว้ยเขาเป็นเด็กน้อยว่าเป็นหยังดอก
อดได้ที่ข่อยกระสุนคือกันไว้
เนี่ย
ให้ลุกขึ้นมาได้ขอน้ำประกอบข้ามาขอทากมาตีศอกตีศอก
เขาเด้นั่นมันไม่สอกได้ตัวเฮ็ดอยู่นั่น
นั่นละมันวิน
ป่า มันเมืองมีปัญหาอย่าง
รถติดยังวะ
โอ้ยบอกกูหักออกแล้วตัวบัดนี้ จะมาแก้ปัญหารถติดผู้ใดก็ติแก้ได้มีผู้ใดแก้ได้จักคนดอกรถติดไฟแดงอีพออีเมียข่อยบ่ว่าจังแต่ในกรุงเทพต่างจังหวัดคือกันคันไฟแดงวืบขึ้นแล้วก็เอาละบาดเด้ผู้จะนึงหลับอยู่ในรถหันก็มี
มันติดไฟแดงเขาเอาไฟแดงออกไฟเขียวตลอดสี่ด้านเลย
เอ้าเกิดจังสันว่ามันรถสิบ่ซ้อนกันเด้อ
แต่มันซ้อนกันตัวซ้อนมือนั่นมือนี่เหลือหน่อยก็เศร้าติดตัว
ว้า คนขับรถมันมาเป็นอึ่งครับเขาย่านมันมีอันตรายมองสี่แยกเขาก็ขึ้นทางด่วนพุ่นเลยเว้ย
ทางด่วนกับข่อยก็เฮ็ดไว้คือกัน แล่นซ่าบ่ได้ก็แล่นซ่าข่อยปรับความเร็ว300 กิโลต่อชั่วโมง
โอ้ยมาถือใจซุ่มมักสิ่งเด้อวะ ผมแม่น้ำเจ้าพระยา
บ่ความเฮ็ดไปสุดจุดพุดไว้กลางน้ำ
เอ้า ซุ่มเขาใส่รถใส่ถนนแล่นไปแห้งๆสมัสิกลับรถท่าน
บ่กลับแล้วก็แล่นมือตามมือตามสามมือบัดเศร้า
มาลงสมัครน้ำมูเนี่ยว่าหัน
อายุว่าท่านพ่อ
โอ้สมัยหน้าลงสมัครเลยเด้อ
สิลงอยู่
ข่อยสิกาให้อยู่มักนโยบายเจ้าไว้ว่าต้องมีการคุมกำเนิดรถที่ขายออกมา จากหัวตัว สิยุพักได้ล่ะ
พักศาลาริมทาง
โอ้พักไม่หน่อยเนาะ สิลงเขตไหน
เขตป่าสงวน
โอ้ งงเว้ยหัวหน้าพรรคซื้อว่าจังได
คุณทักทายไหวตลอด
เอ๊ะคือว่าไหวตลอดวะ
ท่านบ่ไหวมันสิได้คะแนนตีเนาะ
โอ้ตอนไปหาเสียงทีเลย เขาถึงพี่น้องประชาชน ตีนอ่อนมืออ่อน
เข้าถึงประชาชนมืออ่อนถ้าลังมือลุกขึ้นมาพ่อหน้าเมียวัดดีครับผู้ตัว
เป็นบ้าสิไปไหวเมียเจ้าของ
ไหวตัว
ไหวเหรอ
มันก็มีสิทธิ์คือกันยานมันบ่กล้าให้บ่ไว้ใจมัน ของแนวนี่มันไว้ใจกันบ่ได้
ดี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 
ฉันดอกว่า
รอบขอบแม่หมอดิเปื้อเกินเลยเสียบขาดเสียบ
สวัสดีเด้อพี่น้อง ผู้มีรถมีเกวียน ผู้มีงัวมีควายไปแก่ป้อลงน้ำ
บ่เป็นตาย้านดอก หมอลำเกษตรกร
ผู้มีซ้ำมีถ้วยละมีบ้วยมีแอ่ง ปลูกบักแตงบ่ละเจ้ารวยเข้าแน่บ่น้อง
มนุษย์สัมพันธ์ดี ฮู้จักถามข่าวพี่ข่าวน้อง คนเรียนจบสูงเป็นจังซี่ล่ะ ป.4 พุ้นเว้ย
โอ้ย พวกหมู่แม่ใหญ่โมมาบ่ ผมขอถาม
จักเด้อ
พ่อใหญ่พันลุงจันทร์ แม่ใหญ่พันมาหรือไม่
โอ้ สังกาหันบนปานนั้นสิลิ้นแม่ เกิดคานบ่ขึ้น สิบ่ซ้ำกันกับเหล็กสว่านเด้อนี่
พวกสาวใสสาวล่าสาวจันท่ามาแล้วไป เชิญเข้ามาใกล้ๆ จำผมได้แน่บ่น้อง
จำบ่ได้ดอก มันทาแป้งมนต์โพด
จำให้ดีเด้อป้า เคหสถานอยู่
เออ บอกบ้านโลด
ขอนแก่นนะเป็นถิ่นตั้งสถานกว้างขวางเจริญ
โอ้ นครขอนแก่น แดนนักมวยเหรียญทอง สมรัก คำสิงห์
ผมเป็นหลานพ่อใหญ่ปืน
หลังจากนั้นผ่านไปสดๆ ฮ้อนๆ พอบ่แม่นฝัน เรื่องจริง เห็นกับตาจะๆ เลย เสียงแซวอยู่หม่องเขาเจ้าขายกับข้าวทางหลังนั่นน่ะ
เนี่ย
เออ อุ้ย มึงฆ่าคอนวอยกูตายบ่ ผมก็ฟ้าวได้ในเบิ่งเหตุการณ์ พอเอ้ย หมุนเอเลย วัยรุ่น กินนำกันรุมกันเอง ห้ารุมหนึ่งไม่พอ
อุ้ย บอกแล้ว เหล้ายาปลาปิ้งอย่าใส่กินเกินกำหนด กินเพราะกินยานี่เป็นยา
โอ้โห ก็ได้
มาสั่ง กินหลายมันตาลาย มันจื่อหน้ากันได้เบิ่งเลย
ลืมกันเลย
ผมแล่นไปฮอดหมอนั่นเบิดทางสู่เลือดอาบโตเลย ผมคันสิบ่ซอยก็คือแล้งน้ำใจ
แม่นแล้ว
ผมก็ฟ้าวแล่นไปจับเก้าอี้ยกขึ้นก็
ซอยเลย
เซ่ แล่นผู้ละออกความสะพานบนสี่ห้าโต โตหนึ่ง
สะพานที่